รถ อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห มันจัดธีมเอ้ยพื้น อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยไม่ไหวเลยแต่ละวัน อะไรวะเนี่ยมืดแล้วเหรอฮะ อ๋อลืมเลย เออเสื้อผ้าใหม่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เออ แหมเสื้อผ้าใหม่ฉันนี่ดีจริงๆเลยซื้อ เพื่อนไม่วาน ลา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  ไปที่ไหนดีนะ เอคิดแป๊บหนึ่ง